นะครับถึงช่วงที่ให้ท่านกรวดน้ำเราค่อยกรวดน้ำแล้วก็เรียกดังๆ เสียงฆ้อง ลั่นชัย3 ครั้ง เป็นสัญญาณ เปิดงาน แซนโฎนตาทำงานได้จัดสถานที่ได้เตรียมพื้นที่ไว้ให้แต่ละหน่วยงานแต่ละหัวหน้าส่วนราชการ
โอ้ฝนกำลังมา โอ้ บ้านดมนี่ ไก่ใหญ่มากเลย
และส่วนไหนที่เป็นประธานนะครับเราก็ได้
อบตดม เจ้าสาธุสาธุ
มีเจ้าหน้าที่ไปเพื่อสร้างความเข้าใจตรงนั้นนะครับให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับเมื่อท่านเข้าสู่ในบริเวณงานแล้วนะ
ไหน โอ้ ปลาก็ใหญ่โอ้
ค่ะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์แท้บ้านดมเนี่ย
รับรองว่าท่านมีที่นั่งแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ตำบลดมอบตดมไหม
เพราะทางเจ้าหน้าที่ได้แบ่งสรรปันส่วนจัดพื้นที่ไว้รองรับอย่างพอเพียง
อ๋อ ตัวแทนอบตดม ครับ
นะครับ
ค่ะหัวหน้าส่วนราชการ
คนเริ่มมาแล้วนะครับ
บางส่วนนะคะท่านมาถึง
นี่ครับ
ครับ
บริเวณพื้นที
นี่ครับหลายตำบลครับ
่จัดงานแล้วนะคะเราก็ขอ
มีหัวหมูด้วยตำบลอะไรเนาะนี่เนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วย
ตำบลตาตุมครับ
โอ้ตาตุมสวัสดีครับตำบล
ความเคารพนะคะไม่ว่าจะ
ครับ
ตาตุม
เป็น
เจอกันแล้ว
ท่าน
เจอกันอีกแล้วนะครับตำบลตาตุมนะครับตัวแทนตำบลตาตุมนะครับอ่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล
ใครไม่ได้มาก็สาธุอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ
บ้านเด้อ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
กำนันผู้ใหญ่
นะครับก็
นะคะ
บ้าน
นะครับตำบลตาตุม
ทุกตำบลอาจ
ตำบลตาตุมนำ
ตัวแทนตำบล
จะมีผู้ช่วยสารวัตร
โดยนายกเงินเอกลาภ
โอ้นะนำโดยนายกเงินเอกลาภเนาะ
หมอ นะครับประจำตำบลมาด้วยก็จะเป็น
และก็ คณะ
ครับ
อ๋อนี่ครับ
ที่น่าภาค
มี
มี
ภูมิใจนะครับ
หัว
ท่านปลัด
ที่ท่านได้ให้ความสำคัญ
สวัสดีครับโอ้มีหัวหมูด้วย
กับพี่น้องเราลูกหลานชาวสังขบุรีศรีนครอัจเจ
โอ้หัวหมูมันจะออกเลข
หัวหมูหัวใหญ่มาก
นะครับในปีนี้
หัวใหญ่มานะครับ
นะครับ
12 ตำบลกับอีกหนึ่งเทศบาลนะคะ
กับหนึ่ง
ตำบล
ที่เรา
เทศบาลนะครับ
ตาตุมนะครับโอ้
ได้พร้อมใจ
บอลโบและตาตุมนี่
ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงาน
โอ้ยบอบู
โอ้นี่ครับ
เพื่อบูชา
นมแรกแจ้งซ้อม
นมเล็กเจซ้อมไตรนะครับนี่ครับ
บรรพบุรุษนะคะไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกงานของเราก็ยังดำเนินไป
ไม่รู้ตำบลใครตำบลตาตุม
ดำเนินไป
เรื่อย
ตำบลของแอดเองนะครับตาตุมนะครับ
ตามปกติ
ๆใช่ค่ะ
ดำเนินไปตามปกติ
เพื่อให้งานประเพณีของเราในวันนี้
สวัสดีครับนี่ครับเปลกนะครับวันนี้ถือร่มเส้นไหว้ด้วย
สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะคะในการจัดเครื่องเส้นไหว้นะคะเพื่อบูชาบรรพบุรุษในแต่ละโต๊ะในแต่ละ
อันนี้ตำบลอะไรเอ่ย ไหน ชุมชนเก้านะครับอำเภอสังขะ ชุมช
ส่วนราชการนะคะตอนนี้เครื่องเส้นเต็มโต๊ะเลยค่ะ
นเก้านี่เทศบาลใช่ไหม อ๋อเทศบาล
เต็มโต๊ะพร้อมแล้วครับ
ตำบลชบอ๋อ
อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ
เดินไป เดินไป
โอ้มี
ผ่านไปผ่านมามองแล้วมองอีกเมื่อไหร่จะได้เวลาเมื่อไหร่จะได้ถึงเวลาเส้น
เยอะเลยนะครับมีผลไม้มีไข่ มีไก่ออกไข่ด้วย
นะครับ
บริบูรณ์พูนผลนะคะ
บริบูรณ์พูนผลจริงๆนะครับ
โอ้โห ตาใหญ่ทางโอ้แอร์บอลโบอะไรกันเนี่ย
ทั้งอาหารคาวหวานนะคะ
มีหัวหมูด้วย
แล้วก็ผลไม้รากไม้
โอ้
ครับ
น้ำนะคะมีหลากสีสันเลยทีเดียว
ทีนี้หลากสีนะครับน้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวน้ำเหลือง
โอ้โห อันนี้เส้นไหว้ที่นี่ยังไม่พอเดี๋ยว
นะครับตลอดทั้งน้ำอมฤต
อาจจะมีเส้นไหว้ที่บ้านอีกเนาะ
ที่จะสร้างสีสันนะครับ
เนาะ เป็นทมอ๋อ
เพราะบางสิ่งบางอย่างนั้น
อันนี้เป็นอะไรเบนตุ้ย
นะครับ บรรพบุรุษของเรานั้นอาจจะเกิดก่อนสิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดเลย
เป็นรวมเนาะ อ๋อเขาเรียกเป็นรวมเนาะ
นะครับยังไม่เกิดเลยแต่ลูกหลานก็เต็มใจ
ทุกปีก็จะมีการจัดอย่างนี้เนาะ
นะครับ นำสิ่งเหล่านั้นนะครับปรับ
ค่ะ
นมเนเจนซอม
เปลี่ยนไป นะครับตามกาลเวลานะครับน้ำส้มน้ำเขียว
ภาษาเขมร เพลชงเพลเชอร์
ก็มีน้ำแดงก็มีนะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นหายากนะหายากไม่มี
ไตร ต้องเป็นสราซอเตียน
มีเฉพาะแต่น้ำส้มเท่านั้นนะครับก็ดีแล้วนะครับปีนี้มีหลากหลายจริงๆนะครับ
อ๋อ สราซอนะครับ สราซอถ้าภาษาไทยเรียกเหล้าขาว
ค่ะ แต่ก็ยังมีขนมโบราณ
อ๋อเหล้าขาวเนาะส
ขนม
ที่
ราซอ
โบราณก็มีด้วยนะครับมีด้วย
จะต้องมีถูกไหมคะจะต้อง
อ๋อ
นะครับ
มีเมื่อ
ก็
อย่าไปคุยเยอะเรื่องเหล้า
เช้าท่านอาจารย์หมอช้างนะคะท่านมาแต่
ครับ
จ้า
เช้า
โอเคครับ
ครับ
ท่านก็
โอ้ต่อไปเรื่อยๆดูตำบลอะไรบ้าง
จะต้องมาดูก่อนว่าเครื่องเส้นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
สวัสดีจ้าอู้เนาะ
ครับ
และถูกต้องตามประเพณีโบราณหรือเปล่า
ตำบลอะไรเอ่ยตอนนี้ อู้ดู FC
นะคะเพื่อให้การสืบทอดนั้นดำเนินไปอย่างถูกต้องสมบูรณ์
ชุมชน 8 โอ้นู่นชุมชน 9อ๋อนี่ชุมชน 8 ชุมชน 8โอ้มีหลายอย่างเนาะมีน้ำพริกมีไข่มีไก่
ไม่อยากให้มีการบิดผิดเพี้ยน ประเพณีดั้งเดิมนะคะเพราะความเป็นความน่ารักนะคะของ
มีไตรจู ยายชอบ
ท่าน หมอช้างนะคะที่ท่านใส่ใจ
ตายายชอบเนาะตายายชอบไตรจู
ในรายละเอียดแล้วก็ทำให้งานประเพณีของเราดำเนินสำเร็จลุล่วงได้อย่างถูกต้องนะคะ
ของมัก FC เด้อเนี่ยเส้นไหว้นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูชื่นตา
โอ้มีหลายอย่างดูนะครับนี่คือ อันนี้
ค่ะ
นะครับครูชำนาญการจาก
ร่มรื่นนะเมื่อกี้ร้อนมากเลยเนาะ
โรงเรียนเทศบาล
พอไปมา โปรยน้ำมนต์ให้นะ
สังขะของเรานะครับที่ได้รวบรวม
เดินชมไปเรื่อยๆชุมชน8 นะครับ
ประวัติการแสนดนตาเพื่อนำมาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะครับเพื่ออาจจะเป็นความรู้นะครับเพิ่มเติมและเล่าสู่กับลูกหลานของเราได้รับความรู้ต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ
จ้า โอ้ ใจ ขอนิดหนึ่งเนาะสวัสดีครับ
คุณครูมีอะไรจะเพิ่ม
ค่ะ
ขอชมหน่อยชมเส้นไหว้มีอะไรบ้างสวัสดีครับผม
เติมในส่วนของประวัติการแซนดนตา นะครับที่จะเพิ่มเติมตอนนี้นะครับซึ่ง
โอ้ยมีกบมีไก่มีปู
โอ้มีกบ
นี่
เรารอ
มีไก่
มีกบด้วยปู
เวลาที่เป็นมงคล
มาเด้อลูกหลานแมวบองโปยูเทพ
เรารอเวลาที่ประธานจะเดินทางมา
มีกริล
ถึงบริเวณงานเพื่อ
โอกรีล
ค่ะรู้จักไหมคะกริล
จะได้ประกอบพิธีนั้น ขอให้คุณครูได้เพิ่มเติมในส่วนประวัติการแซนดนตา
บ้านตำบลอะไรนี่มีกรีลด้วยเนี่ย
นี่ชุมชนหนึ่งค่ะเทศบาล
ซึ่งเป็นประเพณีบรรพบุรุษของเรานะครับ
ชุมชนเทศบาลโอ้เทศบาลมี
ชาวจังหวัดสุรินทร์
ตลาดบ่
ชุมชนเศรษฐกิจ
เชิญครับ
เป็นประเพณีที่ได้
เอ๊ะตลาดมีกรีลด้วย
มี
สื่อถึงความ
เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยนี่ครับ
ไปตามตึกก็เจอ
กตัญญูกตเวที
โอ้นี่กรีล
นะคะของเราชาวอำเภอสังขะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นชาวไทยเชื้อสายเขมรซึ่งไม่ได้มีแค่เราชาวอำเภอสังขะ
อุดมสมบูรณ์ไหม อ๋อ อ๋อตายายกินจนอิ่มแล้ววันนี้นะมีทุกอย่างเลย
ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอาจารย์คะยังมี
ครับ
ในแถบพื้นถิ่นที่จังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์
เน้นมีปีกมีหงส์ มี
อ๋อ
หรือว่าศรีสะเกษด้วยก็เช่นเดียวกัน
แค่นะ
โอ้มีขนมโชคด้วย
นะคะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่
โชว์ขนมกระดอนก็มี
กระโดดก็มีอ๋อ
มีการนับถือ
ขนมก้อนอ่ะ
ผีบรรพบุรุษนะคะหรือที่เรียกว่าโดนตา
ไส้หมูก็มี
ครับ
ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของเราถูกไหมคะโดนตา
ครับ
ชุมชน
คืออะไรคะอาจารย์
โดนตา
ชุมชนหนึ่งโอ้น้ำมะพร้าว
ผีปู่ย่า
โดนตาก็คือผีปู่ย่าตายายนะครับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับลูกหลานก็ได้
อันนี้ครับ นำโดยประธานชุมชนเนาะ
รำลึกนึกถึงคุณงามความดีหรือบุพการีที่ท่าน
โอ้แล้วก็ ทางผู้ใหญ่บ้านทางอะไรหมดเลยเนี่ยมารวมกันโอ้
มี ท่านมีพระคุณต่อลูกหลานที่อยู่
บอลโบนะ ไหน
และที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ไหนผู้ใหญ่บ้าน
ลูกหลาน ก็รำลึกถึง
โอ้ผู้ใหญ่
เหล่านั้นก็ตอบแทนบุญคุณโดยการ
โอ้ผู้ใหญ่ใช่ไหม
แซนโดนตานะครับคือแซนบูชาบรรพบุรุษที่เราได้ล่วงลับไปนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
ค่ะ
สวยที่สุด
ในปัจจุบันไม่ได้มีแค่ เทศกาลมีเฉพาะเทศกาลเซ่นไหว้หรือเปล่าคะอาจารย์ที่
โอ้ผู้ใหญ่โซด้วยอ๋อ
จะต้องมีการเซ่นไหว้เพื่อบอกกล่าวผีบรรพบุรุษหรือว่าอาจจะมี
โอ้นี่ครับ บอร์โบนะครับนี่ลูกหลานอำเภอสังขะเด้อ
ในช่วงวิถีของการดำเนินชีวิต เช่นมีเด็กเกิดหรือ
ลูกหลานอยู่กรุงเทพก็ดูเด้อนะครับ
มีเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคกับชีวิตเราสามารถแซนโดนตาได้ไหมคะ
แล้วยายตาเซนเจริญนะนี่ นะครับวันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ในประเพณีของพี่น้องชาวสุรินทร์เรา
วันดีขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนเด้อจ้า
นะครับ
สาธุสาธุ
โดยเฉพาะที่เชื้อสายเขมร
โอ้
นะครับ
จ้าสาธุ
ไม่เฉพาะแต่วันแซนโดนตาเท่านั้นนะครับการประกอบพิธีกรรมต่างๆ
สวัสดีจ้า นี่ตำบลอะไรเอ่ย
อาจจะเป็นการ
ชุมชนที่สองโอ้
ยกเสาเอก
อันนี้ก็เตรียมเส้นไหว้เยอะเหมือนกันนะครับโอ้นี่
นะครับขึ้นบ้านใหม่ หรือจะประกอบอะไรที่เป็นมงคลก็จะ มีพิธีเซ่น
แบบโบราณสุดๆเลยครับนี่โอ้
เพื่อที่จะบอกกล่าว
ดูครับ
ว่าตอนนี้ลูกหลานได้ดิบได้ดีไปเรียนจบได้ปริญญามา
แต่กล้วยเน้นกล้วยใหญ่มากเลยนี่
ก็ดีใจ
โอ้กล้วยใหญ่
ก็จัดพิธีเซ่นบอกกล่าว นะครับปู่ย่าตายายที่ท่านได้ล่วงลับไปนะครับให้ท่านได้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับมาร่วม
FC นะครับดูแบบสดๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
เสริม
สวัสดีครับผม
นะครับมาร่วมส่งเสริมเพื่อให้กำลังใจลูกหลานด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราไม่เฉพาะแต่พิธี
สวัสดีครับท่านนายกสวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เป็นประเพณี
แสนโดนตาเท่านั้นนะครับ
โดนตาของเราเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
สำหรับประเพณีแซนโดนตาไม่ได้มีแค่เฉพาะในภาคอีสานของเราที่เป็นพื้นถิ่นของชาวเขมร
ก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องที่ไม่ได้มาก็สาธุด้วยนะครับวันนี้ก็จัดงาน ใหญ่ไหมครับปีนี้ครับ
ครับ
นะคะแต่ก็คงเป็นประเพณีเช่นเดียวกันที่เกี่ยวกับงานบุญหรือว่าประเพณีเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษ
ปีนี้งานแซนโดนตาของ เทศบาลสังขะร่วมกับอำเภอสังขะปีนี้เราก็จัดเป็นประเพณีของเรานะคะประเพณี
จ้ะ
ของชาวไทยในภาคอื่นๆนะคะภาคกลางเขาจะเรียกว่า
เดือน10ก็คือแซนโดนตาของชาวพี่น้องอำเภอสังขะ
วันศาสตร์
ปีนี้ก็มีประชาชน
ใช่ไหมคะ
พี่น้องจากทุกตำบลนะคะมาร่วมแซนโดนตากับ
แล้วก็ภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าบุญข้าวสาก
อนุสาวรีย์พญาสังขบุรีศรีนครอาจจะ
ค่ะ แล้วก็ภาค
วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ
เหนือจะเรียกว่าบุญสลากพัด
ครับ
นะคะส่วนในภาคใต้
ก็
จะสังเกตดูแดดร้อนๆแล้วก็ฝนตกลงมาแล้วก็เป็นร่มรื่นดีมากเลย
ก็จะเรียกว่าบุญเดือน10 หรือว่าบุญชิงเปรตนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคย
ก็ทุกปี เมื่อวานนี้ก็ฝนทั้งวันนะคะแต่วันนี้ดูแล้ว
ได้ยินสำหรับงานประเพณีเหล่านี้ในภาคต่างๆนะคะส่วนประเพ
งามยามดีฝนน่าจะ ไม่ตกเนาะเพื่อที่เราจะได้
ณีนี้นะคะในพื้นถิ่นจังหวัดสุรินทร์ของ
โอ้บน
แซนโดนตาให้สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดี
เราเราเรียกว่าเป็นประเพณีแซนโดนตาหรือที่เรียกว่า
แล้วมีอะไรบ้างกิจกรรมวันนี้กับวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างครับท่านนายก
บอลแคบุญ
วันนี้แซนโดนตาเสร็จก็ถือว่าเสร็จพิธีสำหรับงานแซนโดนตาของพวกเรา
บอลแค นะครับ นั่นคือภาษาพื้นบ้านพื้นถิ่นของเรา
ครับ
ชาวเขมรตอนล่างนะคะซึ่งคนพื้นบ้านของเราส่วนมากจะมีเชื้อสายทางเขมร
ใน พื้นถิ่นของจังหวัดสุรินทร์เรานั้นนะครับจะมีชนเผ่าหลาย
นะคะ
เผ่าทีเดียวนะครับเป็นชนเผ่าเขมรนะครับ
แล้วพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรไหม
ถ้าแซนโดนตา
เขมร
ของเราจะมีเสร็จเย็นเท่านี้แต่ว่าแซนโดนตาของชาวบ้านจริงๆจะเป็นวันที่ 13 ตุลาคม
ก็จะเรียกว่าเป็นการแซนโดนตา ส่วนใหญ่แล้วก็จะประกอบในวันที่
จ้ะ
เป็นวัน
อันนั้นแซนเสร็จเขาก็จะไปตักบาตรที่วัดต่อค่ะ
แรมขึ้น 14 ค่ำ นะครับ 14ค่ำจะเป็นวันเบญทม
อ๋อ ปีนี้เป็นงานใหญ่ไหมปีนี้หรือว่าธรรมดา
ส่วนอีกพื้นถิ่นหนึ่ง
ปี
ครับปีนี้
นะครับที่ใช้ภาษา
นี้ก็ธรรมดา ค่ะ
อ๋อ
พื้นบ้าน
เพราะว่า
หรือพื้นเมืองนั้นคือภาษาสวย
มันยังเพิ่งจะเริ่มต้นหลังจากที่โควิดมาก็
หรือภาษากวย ภาษากุย
ค่ะ
ท่านก็จะประกอบพิธีกรรมตรงนี้ในช่วงเป็นเบนตุย
เริ่มทำประเพณีก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ
นะครับเบนตุย
แต่ว่าจะมีงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คืองานสมโภชพญาสังขบุรีศรีนครอาจจะเดือนกุมภาพันธ์
นะครับและจะมีความต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดสุรินทร์เรา ก็จะมีการเส้นบวงสรวงกันบ่อยครั้งนะครับมีทั้งเบนตุยและเบนทม
ท่านนายกมีอะไรจะฝากพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเซนโนตาปีนี้ไหมครับ
เบนตุยนั้นพี่น้องชาวสวย
การแซนโดนตาปีนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็พายุเข้าเยอะนะคะแต่ว่าพี่น้องประชาชนก็ยัง
นะครับที่พูดภาษาสวย ก็จะประกอบพิธีกันซะส่วนใหญ่ นะครับ เบนทมนั้นพี่น้องชาว
มี ความ
เขมร
กตัญญูกตเวทีที่จะมาร่วมกันแซนโดนตาให้กับพญาสังขบุรีศรีนครอาจจะซึ่งเป็น
นะครับ ที่พูดภาษาเขมรก็จะประกอบในพิธี ในช่วงวันเบญทม นะครับก็ถือว่า
ผู้นำหมู่
ทั้งสองพิธีนั้นนะครับทั้งสองประเพณีนั้นมีความเหมือนกันนะครับ
ครับก็เชิญชวนประชาชนนะครับที่
มีเพียง ความต่างกันก็คือช่วง
หลังจากเซ็นที่นี่เสร็จแล้วก็จะที่บ้านด้วยเนาะ
ประกอบพิธีเท่านั้นนะครับคือเบงตุ้ยกับเบงโท
ครับเป็นประเพณีของอำเภอสัง ครับขอบคุณท่านนายกมากครับขอบคุณมากครับนี่ครับท่านนายกเก่งการพัวไพฑูรย์นะครับ
ซึ่งก็มีจุดมุ่งหมายเช่นเดียวกันนั่นก็คือการบูชาบรรพบุรุษนั่นเอง
เป็น ครับ
ครับ
นะคะ โดยประเพณีนี้เกิดขึ้นและดำรงอยู่บนความเชื่อของ
ครับโอ้ สาธุสาธุมา ศึกษาในงานนะครับอ๋อ
คำว่าดวงวิญญาณของบรรพบุรุษนั้นมีอยู่จริง
ครับผม
ครับ
นะคะ แล้วก็มีอำนาจในการให้คุณให้โทษกับชีวิต
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านไปเยี่ยมท่านนายกนะครับ เดี๋ยวเราเดินดู
นะคะ คอยผลักดันลูกหลานนะคะ ให้
สวัสดีครับ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจ
วันนี้ไม่ได้มาขายนะครับมาเซนโดนตานะครับ
ในยามที่ทุกข์หรือไม่
โอ้ โหจะได้สวยเหมือนขายเลยนะเนี่ย
ใดก็จะมีการเซ่นไหว้เพื่อบอกกล่าว เพื่อปลดปล่อยให้ลูกหลานนั้นได้
บ้าน
ปลดเปลื้องความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็เป็นกุศโลบายของการ
ตำบลอะไรเอ่ย เทศบาลอีกแล้วโอ้เทศบาลเยอะเนาะนี่ อ๋อ 9 ชุมชน
งานบุญงานประเพณีนี้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ
ครับโดยประเพณีนี้เกิดขึ้นและดำรงอยู่
ชุมชน3 อ๋อ
เพราะมีฐานความเชื่อเรื่องความมี
อ๋อครับนี่ก็
อยู่ของดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
นี่เด้อนะครับเป็นตัวแทนของชุมชน
และอำนาจในการให้คุณให้โทษแก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่
3นะครับมาเซ่นไหว้นะครับใครมาไม่ได้ก็สาธุเอาเด้อนะครับ
คอยผลักดันให้ลูกหลานชาวไทย
นะครับสาธุเอานะครับ
เชื้อสายเขมรช่วยกันรักษาและสืบทอดประเพณีที่มีมาแต่โบราณ
ขอบคุณมากครับผม สาธุ
ค่ะ
เดินดูโอ้
ให้คงอยู่และ
สวัสดีครับโอ้
จากความเชื่อที่ว่า
กลัวฝนสวัสดีจ้า
ในรอบหนึ่งปีเทวดาหรือพญายมจะปล่อยดวงวิญญาณของบรรพบุรุษได้มาเยี่ยมลูกหลานในโลกมนุษย์ปีละครั้ง
ชุมชนอะไรเอ่ย วันแสนนนตาโอ้ อันนี้ชุมชน
เพื่อให้มารับส่วนบุญ ส่วนกุศล
ที่4อ๋อ
ที่ลูกหลานได้ทำไปให้
ปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้ดีไหม
โดยเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน10ถึงวันแรม15ค่ำเดือน
อ๋อ
10กอบกับคนเฒ่าคนแก่ยังบอกเล่าต่อๆกันมาว่า
ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะปีนี้นะ
ดวงวิญญาณจะยังคงวงเวียน
ครับ FC แน่เนาะ
วิน
ก็ถือว่า
ดูแลความคุ้มครอง
ไม่ขาดแคลนเยอะเหมือนกันนะครับนี่
ลูกหลานเสมอ
นะครับนี่ครับ
ยิ่งตอกย้ำให้เห็นความสำคัญ
สาธุให้ถูกหวยนะครับร่ำรวยนะครับ
ของความเชื่อเรื่องผี
ตายายก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้นะครับ
บรรพบุรุษฝังแน่นในความคิด
3ตัวตรงๆเลยจ้ะ
ก่อเกิดเป็นจิตวิญญาณ ด้วยการอนุรักษ์ให้ชุมชนชาวไทยเชื้อสายเขมร
สวัสดีครับ
จนเกิดการสืบทอดและเปลี่ยนซ้ำพิธีกรรมต่างๆในช่วงประเพณี
สวัสดีครับผม มีผลไม้เยอะเลย อันนี้ตำบลอะไรเอ่ย
แซนโดนตา
ค่ะ ถือว่าเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดมายาวนานแล้วก็ทำซ้ำ
โอ้ชุมชน 5 โอ้ เทศบาลชุมชน5 มีอ่านซอมด้วยมี
และสืบทอดต่อเนื่องเรื่อยๆไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน
ขนมเทียน ขนม ภาษาเขมรเรียกอะไรนะ
ในคนไทยชุมชนเชื้อสาย
กระจบ ขนมกระจบ
ชาติพันธุ์เขมร
เมียนบ่
นะคะ ของพวกเรานั่นเองค่ะ
โอ้ กระจบ
ครับอันนั้นที่จบลงไปก็คือ
ซอมกระบอง
ประวัติ ความเป็นมาหรือประวัติของการแซนโดนตา
อ๋อ โอ้
ที่คุณครูชินตาได้ไปค้นไปสืบมานะครับแล้วมาสู่กันฟังเล่ามาสู่กันฟังในวันนี้นะครับ
อันนี้ของฝากตายายเนาะ อ๋อตายายที่ล่วงลับไปแล้ว
อาจจะเป็นความรู้ที่บางท่านนั้น
เดี๋ยว บรรพบุรุษลงไปแล้วเนาะ
ได้รับรู้รับทราบมาแล้วแต่บางท่านก็อาจจะยังว่าเอ๊ะ
ก็ถืออุดมสมบูรณ์นั่นเองโอ้ บอร์โบร์
ลืมไปเช่นเดียวกัน
มีหัวหมูด้วยจ้ะ
นะครับว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไร
สาธุสาธุรวยรวยนะจ๊ะ
กับพวกเราที่เป็นลูกหลานในรุ่นปัจจุบัน
โอ้โห
และจะส่งต่อไปให้ลูกหลานในอนาคตนั้น
สวัสดีครับ ก็คือนั่งสบายแต่
เราจะนำแก่นแท้ ของการบูชาบรรพบุรุษและการแซนโดนตาในวันนี้ไปเป็นอะไรที่จะบอกเล่าขานให้กับลูกหลานได้ฟัง
เมื่อยบ่ โอ้เมื่อกี้นี้รำเลยบ่ ไหนตำบลอะไรนี่ ชุมชนอะไรนะ เทศบาล อ๋อ
และได้เชื่อ ในสิ่งที่เราเล่า
จ้าสาธุสาธุอ่ะ
สิ่งที่เราบอก
นี่ครับ
และสิ่งที่เรากระทำในวันนี้นะครับก็คิดว่าทั้งหมดนั้น
ค่ะ
คงจะได้ประโยชน์คงจะมีประโยชน์กับท่าน ผู้ฟังที่อยู่แห่งนี้ก็ดีนะครับไม่มากก็น้อย
สวัสดีครับผม
ค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าปัจจัยภายนอกบางประการเช่นสภาพเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะการทำงาน
โอ้วันนี้ตำบลอะไรนะนี่ ตำบลสังขะ นี่ครับดูตำบลสังขะเรานะครับ เต็มเลยนะครับเต็มตะกร้าเลยมีผลไม้
นะคะ ที่แต่ละท่าน ลูกหลานที่ไปทำงานที่ต่างถิ่นนะคะต่างที่
โลกฝนตกใช่ไหม
อาจจะมีความไม่สะดวกเพราะว่าเคยได้ยินในสมัยก่อนบอกว่าถ้ามีประเพณีแซนโดนตาลูกหลานที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ
อันนี้ห่อข้าวมาเลยไม่กล้าเทนะครับโลกฝนตก ดูเด้อนะครับพี่น้องที่อยู่แถวตำบลสังขะ
ครับ
ที่ไม่ใช่ที่บ้าน
ของเรานะครับอำเภอสังขะ
จะต้องกลับ
ครับ
นะครับ
มาบ้านเพื่อที่จะมาทำการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะ
จะต้อง ครับ
ขนมโบราณขอดูหน่อย
ไม่เช่นนั้นจะ อยู่ไม่เป็นสุข
เนียนนมเนียนด้วย
อยู่ไม่เป็นสุขครับ
ไหน
จะต้องเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ถูกต้องแน่นอน
ไอ้นมเนียนแหละครับ
ตอนนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นไหมคะ
โอ้โห
เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับลูกหลานที่มีครอบครัว
ค่ะ
ข้าวต้มด่างอ๋อ
แยกออกจากคุณพ่อคุณแม่
อันนี้ทำเองเลยเนาะนี่นะ
นะครับไปมีบ้านมีเรือนใหม่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
จะอยู่ห่างไกลแค่ไหนหรือจะอยู่ในละแวกเดียวกันก็ตาม
โอ้ มีหัวหมูด้วย โอ้ตายายจะแอดจอเลยนี่
ลูกหลานในสมัยก่อนจะต้องเตรียม
เส้นไหว
จัดกันเจือโดนตา
อันนี้แกตั้งไว้ยังไม่ได้เส้นไหว้นะเนี่ย
นะครับ จัดกันเจือโดนตาซึ่งประกอบด้วยเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนะครับอย่างที่เราจัดมาใน
โอ้ถ้าเส้นไหว้นี่เสียงดัง กรานจ่าโอ้สาธุสาธุ จ้าโอ้สาธุคอยรวยๆนะจ๊ะ
วันนี้แหละ นะครับประกอบด้วยผลหมากรากไม้
คอยถูกหวยจ้าสาธุนะครับ
อาหารการกินนะครับ น้ำดื่มน้ำหวานน้ำ อมฤต
โอ้โห
ค่ะ
ต่างๆนะครับใส่มาในกระเชอ
โอ้สวัสดีครับ
นะครับใส่มาในกันจือ
โอ้นี่โอ้
นะครับแล้วเอาไปส่งให้
ได้มะพร้าวด้วยตำบลอะไรนั่นนี่
คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ตะพง นี่ครับ
จะนำสิ่งเหล่านั้นนะครับไปประกอบอาหารไปเซ่นไหว้
มีปลาโอ้แสดงว่าน้ำท่วมนะทางโน้น
เมื่อเสร็จจากการเซ่นไหว้ก็จะได้รับประทานอาหารตรงนั้นนะครับร่วมกับ
อ๋ออุดมสมบูรณ์นะครับ ตะพงอุดมสมบูรณ์นะครับมี
ลูกหลานอย่างมีความสุขนะครับ
เยอะมากนะครับ
ดูแล้วมีความสุขจริงๆนะครับมีความสุขนะครับ
ค่ะ เมื่อได้ทำแล้วเมื่อได้กลับบ้านแล้วเมื่อได้ทำพิธีแซนโดนตา
ครับ เมื่อได้กลับ
โอ้มีทุก
แล้ว
ครับ
อย่างเลย
เมื่อได้อยู่กับครอบครัวแล้วความ
ครับ
มีหัวหมูนะครับ
สุขก็จะเกิดขึ้น
โอ้มี
ความ
โดย
ใบสีด้วยนะ
สุขก็จะเกิดขึ้น
อัตโนมัติ <laughs> ค่ะ
สิ่งต่างๆเราก็จะเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
นะครับไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน
จ้าสาธุให้รวยๆเลยจ้า จ้าสาธุจ้า
นะครับไปอยู่ก็ได้ฟังจากลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
โอ้โห สวัสดีจ้า โอ้ของเยอะแยะเลย
นะครับ ซึ่งมาในวันนั้นก็พร้อมกับกันจือดนตานะครับพร้อมกับเสื้อผ้าใหม่ๆ
ตำบลอะไรเนาะนี่เยอะมากเลย โอ้สกาดใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ
โอ้
อาจจะเป็นผ้านุ่งอาจจะเป็นผ้าห่มอาจจะเป็นสบายอาจจะเป็นเสื้อผ้า
นะครับเดี๋ยวจีนำมาดูตำบลสกาดนะครับโอ้
นะครับที่ใส่มาในกันจือดนตานั้นนะครับมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะครับประกอบกับการเซ่นไหว้
มีมะพร้าวมี
เสร็จจากการเซ่นไหว้เสื้อผ้าเหล่านั้นก็จะ
อันนี้คือตำบลสกาดนะครับดูสินะ
มอบให้ ลูกหลานคนใดที่มีฐานะยากจน
ค่ะ
นะครับฐานะยากจนเองเอาไปใช้ไป เองเอาไปนุ่งไปนะครับก็จะได้รับความสุขเขาเรียกว่าแบ่งปันซึ่งกันและกัน
โอ้โหตำบลสกาดเยอะของเยอะมากเลย
ค่ะก็เป็นการส่งมอบต่อความ
โอ้เยอะนะ
ครับ
สุขความอบอุ่นภายในครอบครัว
โอ้ร้อน
ภายในครอบครัวนะครับ
การดูแลซึ่งกันและกันของคนในครอบครัวเมื่อมีการรวมญาติก็จะมีการสอบถามสารทุกข์สุขดิบการแบ่งปัน
ตำบลสกาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้
การช่วยเหลือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็การ
อันนี้ตำบลอะไรเอ่ย เทพรักษาจ้าสวัสดีจ้า
รวมตัวกันก็จะทำให้ความแน่นแฟ้นความรักของคนในครอบครัวมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
อีสานนิวครับ ไข่ทอดสดๆอีสานนิวจ้ะ แล้วก็ขุมทรัพย์พญานาค
ครับผมทำให้สถาบันครอบครัว
จ้าสาธุสาธุ
นะครับจากครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่จากครอบครัวใหญ่ก็ใหญ่ยิ่งขึ้นจากลูกไปสู่หลานจากหลานไปสู่เหลน
วันนี้ก็เยอะมากนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับนี่คือบ้านเรานะครับ เทพรักษานะครับ
นะครับครอบครัวก็จะยิ่งขยายขึ้น
เรามาดู
ความมั่นคง ของ
ครับ
ก็จะมีนะครับ ไปยังประเทศชาติต่อไปอีกก็จะมีความมั่นคง
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่สดๆอยู่ที่งานแซนโดนตานะครับ
นะครับในทุกๆด้านเช่นเดียวกันนะครับนี่คือประเพณีที่สืบทอดกันมาแล้วส่งผลต่อสังคมอย่างไร
งานแซนโดนตา แต่ละตำบลแต่ละตำบลก็จะจัดกองไว้อย่างนี้นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
นะครับก็ขอนำเรียน ให้พี่น้องเราที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะ รับทราบ
เดี๋ยวเราจะมาดูตอน
รับฟัง นะครับโดยทั่วกันก่อนที่จุภาจะเดินทางมาถึง
จะไม่เปิดงานนะครับถ้าแซนจะเยอะกว่านี้นะเสียงจะดัง
ในบริเวณพิธีและประกอบพิธีตามลำดับขั้นตอนต่อไปต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกอบต.ทุกท่านทุกคนนะครับที่
แซว นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศบริบทกรแซนก่อนนะครับอันนี้ยังไม่แซนนะครับ
ค่ะ
ท่านได้มีความตั้งใจนะครับได้มีความตั้งใจมานานแล้วนะครับได้มีความตั้งใจมาวันนี้เรามีนัดหมายกันนะครับที่จะ
นะครับ
มาแสดงออก
ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ
นะครับซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา นะครับที่มีต่อบรรพบุรุษนะครับที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วซึ่งท่านเหล่านั้น
ก็สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสังขะสวัสดีจ้า
ท่านล้วนแต่สร้างคุณงามความดี
โอ้
ท่านล้วนแต่สร้าง
เย็นเนาะ
บทบาทสร้างหน้าที่สร้างความเจริญให้กับลูกหลาน
ตอนนี้อยู่ที่
เราลูกหลาน
อำเภอสังขะนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับรอ
ที่ได้รับ ก็ไม่ลืมบุญคุณจึงมาตอบแทนบุญคุณ
นะครับก็มี วันนี้จะมีนางรำด้วยนะครับไม่รู้กี่คนนะครับ
เมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วเราก็รำลึกถึง
รอเวลาที่จะ
โดยการ เซ่นไหว้
เซ่นไหว้นะครับ
และก็เรียกขานบุญ
กันเราก็มาร่วมงานกันในทุกๆประเพณีในทุกๆครั้งเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์
ประเพณีนะครับเซนโดนตาที่อำเภอสังขะนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ประจำปี 2566 นะครับเริ่มขึ้นแล้ว
ผมดูในเครื่องเซ่นของแต่ละ ที่นะครับไม่ว่าจะจากอบต.ก็ดีจาก คณะชุมชนของเทศบาลก็ดีนะครับซึ่ง สิ่งของเหล่านั้นนะครับมีอยู่แต่ละที่นะครับไม่ได้อยู่รวมกัน ดังนั้นการที่จะได้มาอยู่รวมกันตรงนี้ต้องได้รับความสามัคคีจากคนในชุมชน บ้านคนโน้นมีกล้วยบ้านคนนี้มี
ตามว่าเราได้จัดเตรียมประธานนะคะได้ทำการจุดธูปเทียนบูชาบรรพบุรุษนะคะแล้วก็ปักธูปบนเครื่องเซ่นไหว้ ด้านล่างนะคะ ตามโต๊ะขององค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ ก็จะจุดธูปเทียนนะคะ ที่หน้าเครื่องแซนของแต่ละตำบลทำพร้อมกันไปเลย
สดๆนะครับ ภาพที่คุณผู้ชม
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
เห็นอยู่นี้คือภาพสดๆเลยนะครับ อยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์
ที่โต๊ะเครื่องแซนของแต่ละตำบลนั้น
ยาสังขบุรีศรีนครอัจจะนะครับ ที่อำเภอสังขะนะครับ
ถ้าหากว่ามีจำนวนผู้ที่เข้ามาแซน
ชาวบ้าน ทุกตำบลนะครับของอำเภอสังขะ
เป็นจำนวนมาก
12 ตำบลกับ
แน่น
1 เทศบาลนะครับพากันมา
นะครับก็ขอให้ท่าน ได้จัด
เตรียมเซ่นไหว้นะครับ
ให้ลงตัวพอดีนะครับอย่าให้เบียดกันเกินไป
วันเซนโดนตานะครับ วันโดนตานะครับ
เกรงว่าเครื่องแซนนั้น
เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษนะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
จะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ
หกล้ม นะครับหกล้มนะครับเราต่อมือกันเอา
ภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ในขณะที่รอประธานยังไม่มานะครับ
นะครับ หลังจากที่ ทุกตำบลได้จุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องแซนของตนเองแล้ว
ทุกตำบลก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับมีเครื่องเซ่นไหว้ก็จะสังเกตดู
ต่อไปจะเป็นพิธีโกนเจ้าแซนดนตา
ทุกตำบลก็จะมี
พญาสังฆบุรีศรีนครอาจารย์โดยศาสนพิธีกรคือ
การเซ่นไหว้ร่วมกันนี้เป็นแสดงถึงความสามัคคีนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ
นายเลยคงหลักเป็นผู้นำประกอบพิธี
ต้องขอบคุณนะครับ ทางนายกทุกตำบลด้วยนะครับแล้วก็
ได้กล่าว ชุมนุมเทวดากล่าวอัญเชิญดวงวิญญาณ
อบต กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับที่พากันมาเซ่นไหว้ที่นี่นะครับ
บรรพบุรุษมารับเครื่องแซนจำนวน 3 ครั้ง พิธีกรเชิญท่านประธานคณะผู้ติดตามและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน
เพื่อแสดงถึงความสามัคคีจงรักภักดี จงรักภักดีของ
กลับมายังที่นั่งรับรอง
บรรพบุรุษของเรานะครับ
จากนั้น
มาเซ่นไหว้ด้วยกันนะครับ
พิธีกร
พร้อมกันนะครับ
กล่าวนำนางรำเพื่อรำบวงสรวงบูชาบรรพบุรุษ
มีโต๊ะแต่ละโต๊ะนะครับ มีโต๊ะแต่ละโต๊ะได้จัดไว้นะครับแล้วก็
จากตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เอาเครื่องมีใครมีอะไรก็เอามานะครับ
ทุกแห่งจำนวน 400 คน
ไม่ว่าจะมีกล้วยมีผลไม้มีไก่มีเป็ด
จากนั้น นะครับเมื่อ
มีหมูอะไรก็เอามาไหว้กันนะครับ
นางรำได้รำ
ดูแต่ละตำบลก็จะมี
จบหรือเสร็จสิ้นแล้ว
เตรียมความพร้อมนะครับ
หมอพราหมณ์คือคุณนายเลยคงหลัก
ก็สังเกตดูง่ายๆนะครับ ประเพณีบ้านเรานะครับ
ก็จะได้นำกล่าวกรวดอำลาเครื่องแซน
อันนี้ชาวจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับก็ที่บ้านก็จะมีการเซ่นไหว้ที่บ้านอีกนะครับ
กล่าวขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล เสร็จแล้วส่งดวงวิญญาณ
เมื่อวันเบญทมูเบญใหญ่นะครับ
บ ชาบรรพบุรุษกลับสู่ภพภูมิของท่านเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
ก็จะมีการเซ่นไหว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เรียกว่า
เซ่นไหว้ที่บ้านทุกบ้านก็จะเซ่นไหว้กันนะครับ
กล่าวจูนจำในนะครับออยเยตา
ก็จะมี
ออยเยตาบานโมหกโมโปซา
แล้วแต่ใครมีอะไรก็จะเซ่นไหว้ตามบ้านก็วนเวียนกัน
หลบสระหลับเสร
เซ่นไหว้ทุกบ้านนะครับ ก็จะวนเวียนกันไปนะครับ
โอ้ยโกเจ้าเนี่ยหนูกรอยบานมุมเซนมุมปรับเงี้ยโอ้ยโนสนอสบายกรบกรบเนี่ย
นี่ก็เลยให้ดูบรรยากาศสดๆนะครับ สัญลักษณ์อำเภอสังขะคือช้างนะครับสุรินทร์เราจังหวัดสุรินทร์
กบอยเมียนจงือกบอยชื่อกบาลกบอยชื่อพเนกกบอยชื่อเจรมอกบอยเมียนกรุดเมียน
สาธุนะครับ FC ให้ดู เซนโดนตานะครับ
กรุบอย่างไหนโอ้ยกบอยโอเกินโอ้ยจะตัดสู้ตัวมาอย่าง
มาถึงแล้วเซนโดนตามาถึงแล้วนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นพิธีพี่น้องก็นำเครื่องเส้นเครื่องแซนที่ได้
ฝากกดสาธุเด้อนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะกดสาธุนะแชร์ด้วยนะครับ
แซนเสร็จกลับไป นะครับไปฝากลูกฝากหลาน
ฝากคนแชร์คนละแชร์ด้วยนะครับ
นะครับหรือคณะที่เรามาเส้นมาแซนกันนะครับ
แชร์เพื่อให้ชุมชนเราได้เห็นนะครับแชร์คนละแชร์ด้วยนะครับ
ได้แบ่งกันไป นะครับคนละเล็กคนละน้อยเพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่า
ชาวอำเภอสังขะฝากแชร์ด้วยนะครับ
เป็นอาหารมงคล นะครับเป็นอาหารมงคลนะครับ
ไม่แน่ใจว่าส้มเสียงชัดไหมเอ่ย
ต้องได้รับกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับได้กันไปทุกคนนะครับ ก่อนที่ประธานจะมาถึงบริเวณพิธีก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
ทุกส่วนนะครับที่มีส่วนช่วย
ครับผม
นะครับในการเตรียมงานในการดำเนินงาน
เรา
ประเพณีแซนโฎนตาบูชาบรรพบุรุษ
นะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสังขะ นะครับที่ท่านได้ดูแลในเรื่องของการจราจรให้พี่น้องได้เดินทางไปทางกี่ลับ
มาดูนางรำจะรำก คนยังไม่รู้เลยครับว่ารำกี่คนนะครับ
นะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ อย่างปลอดภัยขอบคุณมูลนิธิสาวเสียกงนะครับที่ท่านได้มาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับชี้นัดชี้แนะที่จอดรถก็ดีหรือที่เดินทางเข้ามานะครับเพื่อรายงานตัวก็ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับและในระหว่างที่จะมีการรำบวงสรวงนั้นอาจจะมี ผู้รำผู้แสดงของเรานะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณ
อาจจะเป็นลมเป็นแล้งนะครับตอนนี้ก็คิดว่าทางมูลนิธิก็ดีหรือทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของด้านอนามัยก็ดีก็คงจะเตรียมอยู่เตรียมยาพร้อมนะครับ
มาลัยด้วยครับ คุณมาลัยพวงลาขอบคุณครับผมกดสาธุนะครับขอบคุณครับ นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกจากที่ตรงไหนผมลืมซะแล้วนะครับ
ท่านสริญญาโทรักษาค่ะนายกเทศบาลตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ ครับ โอ้มาจากจังหวัดชัยภูมิน้ำยังไม่ท่วมใช่ไหมครับขณะนี้นะ นะครับ
เราชาวอำเภอสังขะก็ยินดีต้อนรับนะคะท่าน
เราชาวสังขะ ลูกหลานของพญาสังขบุรีนะครับขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับ
เสียงชัดไหมเอ่ยครับ FC ขอฝากเสียงหน่อยเสียงชัดไหมครับ
พี่น้องลูกหลานชาวสังขะนะครับนี่
เสียงดังไหมเอ่ยครับผม
คือท่านนายกจาก กรุณามาเป็นประธานในพิธี
สังเกตดูนะครับวันนี้นะครับแซนนตาถือร่มแซนนตาด้วยนะครับ
แซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ
ร่มนี่มีประโยชน์ทั้งแดดทั้ง
ปี 2566 ในปีนี้ในวันนี้นะครับ
ฝนนะครับ
นายสันติโภคพนม นายอำเภอสังขะในนามผู้ดำเนินการจัดงานประเพณี โกนเจ้าแซนโดนตาพญาเชียงแคระประจำปี 2566 ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันตาเป็นประเพณีพื้นถิ่นของชาวอีสานตอนใต้ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยกำหนดจัดให้มีขึ้นในเดือน 10 ของทุกปี จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเพณีศาสตร์เดือน 10 ประเพณีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเซ่นไหว้อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับอันเป็นการแสดงถึงความเคารพสักการะและความกตัญญูที่ลูกหลานมีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ประกอบกับที่ชาวอำเภอสังขะมีความภาคภูมิใจ ในประวัติศาสตร์บ้านเมืองเกิดเมืองนอนของตนนับตั้งแต่สมเด็จพระที่นั่งสุริยอาสน์อมรินทร์ในวงเล็บพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พระยาสังฆบุรีศรีนครอัจจะหรือพระยาเชียงคะเป็นเจ้าเมืองสังฆะในวงเล็บสังขะคนแรกถือเป็นศูนย์รวมความศรัทธาที่ชาวอำเภอสังขะได้พร้อมใจยกย่องให้เป็นบรรพบุรุษของชาวอำเภอสังขะมาช้านาน ดังนั้นอำเภอสังขะ ในฐานะราชการส่วนภูมิภาคที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระดับอำเภอจึงได้จัดประเพณีโกนเจ้าแซนโดนตาพญาเชียงคะประจำปี 2566 ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีโกนเจ้าแซนโดนตา บูชาบรรพบุรุษ 2. เพื่อสืบทอดประเพณีแซนโดนตาให้คงอยู่เป็นประเพณีที่ดีงามของชาวอำเภอสังขะต่อไป 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สร้างความรักสามัคคีในเขตอำเภอสังขะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านสันทัดแสนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเปิดการจัดงานประเพณีโกนเจ้าแซนโดนตาพญาเชียงคะประจำปี 2566 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์สังขะ ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลสังขะ ท่านนายกเทศมนตรี จากจังหวัดชัยภูมิหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็ นะครับที่มาเป็นแขกมาชมงานประเพณีแซนโดนตาในวันนี้ ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวอำเภอสังขะและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ประเพณีโกนเจ้าแซนโดนตา พญาเชียงคะประจำปี 2566 ในวันนี้ ทราบว่า <coughs> อำเภอสังขะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้จัดงานประเพณีแซนโดนตาขึ้นเพื่อเซ่นไหว้อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับ อันเป็นการแสดงความเคารพสักการะและความกตัญญูกตเวที ที่ลูกหลานมีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะองค์พญา สังขบุรีศรีนครอัจจะหรือพญาเชียงคะ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองสังขะคนแรก ถือเป็นศูนย์รวมความศรัทธาที่ชาวอำเภอสังขะได้พร้อมใจยกย่องให้เป็นบรรพบุรุษของชาวอำเภอสังขะ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงาม <coughs> ทรงคุณค่า ทั้งทางวัฒนธรรมและทางจิตใจต่อชาวอำเภอสังขะ ที่จะต้องร่วมกันรักษาสืบสานไว้ให้คงอยู่กับชุมชนสืบไป ผมขอแสดงความชื่นชมยินดี แล้วก็ขอขอบคุณทางอำเภอสังขะ เทศบาลตำบลสังขะและส่วนราชการต่างๆที่ได้ร่วมกันผลักดันให้เกิดการจัดงานประเพณีแซนโดนตาในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเราจัดงานได้อย่าง ยิ่งใหญ่นะครับ สมกับเป็นงานประจำปี หรือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวสุรินทร์ คนสุรินทร์อีกประการหนึ่ง ของงานแซนโดนตา เราเห็นได้ว่าขนมกระยาศาสตร์ก็จะเป็นขนมที่จะใช้ ในเทศกาลโดนตา ในสมัยก่อนนั้นเด็กๆเนี่ย เราอยากจะทานขนมกระยาศาสตร์ก็จะได้ทานในช่วงแซนโดนตานี้นะครับ ซึ่งเป็นขนม แทบเรียกว่า คู่กับประเพณีแซนโดนตาของ คนไทยเชื้อสายเขมรของ จังหวัดสุรินทร์ของเรา ผมขอให้การจัดงานประเพณีโกนเจ้าแซนโดนตาพญาเชียงคะประจำปี 2566 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ขอให้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ให้คงอยู่กับอนุชนรุ่นหลังสืบไป ท้ายที่สุดนี้ผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบารมีหลวงพ่อพระชี หลวงปู่ดุลอตุโล ศาลหลักเมืองสุรินทร์ พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพญาสังขบุรีศรีนครอัจจะโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีโกนเจ้าแซนโดนตาพญาเชียงคะประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่านประธาน ในพิธี